หมอลำเสียงวิหคสุดปัง ศิลปินแห่พาเลทเข้าเซ็นสัญญากับวงหมอลำเสียงวิหคครับ
ค่ะอืม
และสัญญานี้ไม่ธรรมดาเลยสัญญา ห้า ปี
โอ้โฮ
แสดงว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยต้องเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วก็เขาเรียกว่าไว้ใจในผู้บริหารเชื่อมั่นในผู้บริหารแล้วก็องค์กรมากๆเลยนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
อืม โดยบอสอ่าบอสนุนะครับผมก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวนะครับ บอกว่าศิลปินกลุ่มแรกที่เข้าเซ็นสัญญา สังกัดกับวงหมอลำเสียงวิหคเป็นเวลา ห้า ปี นกพงศกรและนุเองดีใจที่มีพวกคุณมาร่วมสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
อ่าพวกคุณเหล่านี้จะไม่ได้เป็นเพียงหมอลำอีกต่อไป
ว้าว
ฝากติดตามพวกเขานะครับพวกเขาจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ค่ะ ว้า
อื
ว อื
ม
ม
ให้ใจฉัน ฉันให้กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่า
โอ้โฮ
อุ้ยชอบจัง
ชอบของบอสโพสต์นี้
เนี่ยแหละบอสนุอย่างดีชอบอย่างหนึ่งคือแกเป็นคนที่แบบใจอ่ะ
ค่ะอือฮึ
จริงใครให้ใจแกแกให้ใจแบบกลับร้อยเท่าพันเท่าจริง ๆ แน่นอน
ค่ะโอ้โฮ
เนาะ
หลาย ๆ ท่านเลย
อ่าไม่ว่าจะเป็นใครบ้างเอ่ย
น้องแพรวธิดา
อ่าน้องแพรวธิดาเสียงวิหคนะคะก็คือเป็นนางเอกของวงในตอนนี้เนาะก็ล่าสุดเซ็นสัญญากับทางทางอ่าทางวง
แพรวธิดา ค่ะ ค่ะ
ห้า ปีนะครับอ่าท่านต่อไปก็คือ
ค่ะ อืม โอ๊ตฉลองชั
โอ๊ตฉลองชัยนะครับ
ย อืม
ท่านต่อไปก็คือ หมูหยองจิราพรนะครับอืม
ค่ะ อืม สามท่าน ท่านที่สาม
มิ้นท์ลลิตาครับอ่าสี่แล้วนะ
ท่านที่สี่ อา
ห้าก็คือ โคเกียรติศักดิ์นะครับผม
อา ท่านที่หก
อืม
หมดหรือยังคะ
ยัง
โอ้
แล้วก็มีแม็กนวพล
แม็กนวพลด้วย ค่ะ ท่านที่เจ็ด
อ่าเจ็ดแล้วนะยังมีอีก
อื ม ว้าว
แล้วก็เวฟธีรวิทย์นะครับ
ท่านที่แปด
แปดคน
โอ้โฮ
โอ้โห
อันนี้แปดท่าน
อืม
ต้องบอกว่าปีนี้ก็คือเสียงวิหคอย่างที่เรารู้กระแสดีกระแสดีขึ้นมากมากๆเลยตอนนี้โดยเฉพาะเสียงวิหคเนี่ย
ดีครับ ครับ
ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก จนล่าสุดเนี่ยบอสนกได้โพสต์เนาะบอกว่า หัวหน้านกลงทุนอัดไฟคักเด้อครับพี่น้อง
อืม
ย่านบออลังการมาพิสูจน์กัน สิบสี่ ตุลาคมนี้อืม
ครับผม
นี่ คือ คือต้องบอกว่าด้วยความด้วยเขาเรียกว่าด้วยความใส่ใจ
อ่า
เอาใจใส่นี่แหละ ใส่ใจเอาใจใส่ของผู้บริหารอย่างบอสนกแล้วก็บอสนุเองทำให้ตัวศิลปินเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจ
อืม อืม
มั่นใจในในเสียงวิหคเนี่ยมากขึ้น มากกว่าเดิมมากขึ้นอืม
อืม
ก็เลยแบบเขาเรียกว่า พอพอพออยู่ด้วยกันมันมันรู้สึกว่า เอ่อพอบอสให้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 อะไรโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอย่างเงี้ย
ครับ
น้องๆที่อยู่ในวงก็มีความมั่นใจว่าอ๋อนี่แหละฉันอยู่ตรงนี้ฉันสบายใจละอาเซ็นสัญญาเลยละกันอ่า
ครับผม แล้วในสัญญาตรงเนี้ยก็คือจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าศิลปินที่เซ็นสัญญากับทางค่ายกับทางวงเสียงวิหคเนี่ยนะครับผมก็จะมีผลงานเพลงเป็นซิงเกิลเป็นของตัวเองออกมาให้เราพวกเรารับชมด้วย
ค่ะ ค่ะ นี่แหละมันเลิศตรงนี้แหละ
เออ
มันเลิศตรงนี้แหละเนื่องจากอะไรรู้ไหมเนื่องเนื่องจากเราอ่ะฟังซิงเกิลของน้องอาอายสกุณาพรไปแล้วที่ที่ที่เพิ่งปล่อยไป
อืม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  อืม
เรารู้สึกทึ่งเรารู้สึกถึงว่าอ่าโอเคดีนะเพลงดีกระแสก็ดีด้วยกระแสก็ดีด้วยแล้วเราเชื่อมั่นว่าเอ๊ะถ้าเริ่มเริ่มปล่อยซิงเกิลมาให้ศิลปินให้น้องๆเนี่ย
ครับ ครับ
น้องๆน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะมีลายเซ็นเป็นของตัวเองที่อยู่กับวงแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าอยู่กับวงอืมนี่แหละนี่แหละคนจะได้จดจำน้องๆเนี่ยได้มากขึ้นอืม
อ่า ครับ อื มดีเหมือนกันเนาะ
อ่ะ ถ้าแล้วเกิดเพลงปังทุกเพลงขึ้นมาทำไงน้องๆทุกคนเนี่ยคนก็จะได้จดจำว่าเพลงนี้คือของคนนี้อ่ะเพลงนี้ของแพรวธิดานะ
อืม อืม
ร้องนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ของแพรวธิดานะแล้วก็เป็นกระแสขึ้นมาอย่างนี้น้องก็จะดังไปด้วยวงก็จะมีชื่อเสียงไปด้วยอย่างเพลงนี้เป็นของพระเอกโอ๊ตฉลองชัยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่า
อ่ะคนก็จะได้รู้จักแล้วก็ได้จดจำพระเอกโอ๊ตไปด้วยอย่างเงี้ยพร้อมๆไปพร้อมๆกับวงเสียงวิหกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อ่ามันก็จะเป็นการต่อยอดธุรกิจของต่อเขาเรียกว่าต่อยอดให้องค์กรไปอีก
อ่า
เพิ่มชื่อเสียงให้ให้ไปอีกแล้วก็ต่อยอดตัวศิลปินหรือตัวอ่านักร้องเนี่ยตัวน้องๆเนี่ยไปอีกอืมต่อยอดไปอีกเผื่อมีงานแบบอ่ารับเชิญนู่นนี่นั่นตามผับตามอะไรเวลาในช่วงฤดูกาลที่ปิดวงหรือว่าไปรับเชิญที่อื่นอย่างนี้
ครับ อืม ครับอืม
ก็เป็นการต่อยอดให้น้องด้วยเนี่ยอืม
ก็ ก็ดีเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วก็หลังๆมานะครับก็เห็นหมอลำหลายๆวงเหมือนกันเขาก็เริ่มผลิตผลงานออกมาเนาะเป็นผล่งานเพลงเป็นซิงเกิลเป็นของของศิลปินแต่ละท่านเนี่ยที่บ่งบอกเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเอาไปร้องที่ไหนก็ได้เนี่ยนะเออเอามาใช้ในการแสดงบนเวทีก็ได้อย่างนี้ก็ก็ดีนะกำลังอืม
ค่ะ ใช ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเป็นการโชว์ศักยภาพของตัวศิลปินด้วยศิลปินที่อยู่กับเราที่อยู่กับวงเนี่ยว่าศิลปินเราอ่ะมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนอ่าเราก็ได้โชว์ศักยภาพเขาเรียกว่าพอพอพอเอ่อผู้จัดผู้จ้างเนี่ยอ่าเขาเขาเห็นศักยภาพในตัวศิลปินเราแล้วเนี่ยบางคนบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสมานั่งดูสดๆหน้าเวทีแต่ว่าเขาเห็นจากซิงเกิลที่ได้ปล่อยออกมาแบบเนี้ย
ครับ อืม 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 ครับ
อ่าสมมติเป็นกระแสเป็นเป็นไวรัลขึ้นมาเพลงเปรี้ยงป้างขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเขาก็ได้เห็นศักยภาพของศิลปินในค่ายเราในในในวงเราเขาก็มีโอกาสในจะที่จะอ่าว่าจ้างหรือติดต่องานเข้ามาเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นการต่อยอดหลายๆช่องทางรวมถึงตัวศิลปินเองด้วยแล้วก็รวมถึงตัววงตัวอะไรด้วยเนี่ยอืม
อืม จริงจริงจริง อืม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่ไม่ไม่เห็นศิลปินเซ็นสัญญานะส่วนใหญ่ในเสียงวิหคก็จะเป็นสัญญาใจกันมากกว่าเนาะ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะอือฮึ
เออแต่เห็นอย่างนี้ก็รู้สึกเออโอเค
ชื่นใจนะชื่นใจ
ชื่นใจ
อืมแล้วก็แล้วก็ยิ่งเห็นบอสโนโพสต์ด้วยนะคะรู้สึกชอบที่บอสโนโพสต์มากๆเลยก็คือแบบเนี่ยไม่ไม่ได้แค่เซ็นสัญญาอย่างเดียวนะมีมีน้องๆทุกคนจะมีซิงเกิลของตัวเองอืมให้ใจฉันมาเนี่ยฉันให้ใจกลับร้อยเท่าพันเท่าเนี่ยแฟนเราขนลุกเรารู้สึกว่า
ครับ อืม ฉันให้กลับ พันเท่า อ๋อ
นี่สิผู้บริหารจะต้องแบบนี่ใจใจอย่างบอสนุบอสนกอย่างเงี้ยคือใจใจไปเลยน้องๆอ่ะเขาจะรักเราเห็นไหมล่ะพอพอมั่นใจน้องๆเขามั่นใจในตัวเราแล้วอะในตัวผู้บริหารอะเขาก็กล้าที่จะเขาเรียกว่าร่วมหัวจมท้ายไปกับวงถูกไหม
จริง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  อืม ถูกต้องครับ
เขาจะกล้าร่วมหัวจมท้ายไปกับวงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันเซ็นสัญญาแล้วไม่มีทางที่น้องๆจะไม่พายเรือช่วยกันในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วอะน้องๆเซ็นสัญญาแล้วเขาต้องช่วยกันพายเรือไปถึงฝั่งฝันแน่นอนอืม
อืม อืม ครับผมแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับบอสนกแล้วก็บอสนุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือเก่งอยู่แล้วที่นำพาหมอลำเสียงวิหกมาฤดูกาลที่สี่ได้แบบว่าปังแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมารอชมกันเลยเปิดฤดูกาลเนี่ยในวันที่สิบสี่ไหม
อือฮึ อือฮึ โอ้โห สิบสี่ค่ะสิบสี่ตุลาคมค่ะ
สิบสี่ตุลาคมนี้นะครับผมรอดูเลยเสียงวิหกจะต้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ค่ะ แอบอยากดูโชว์
อืมเออ
แอบอยากดูโชว์เสียงวิหก
แต่โชว์เขาก็คือขึ้นชื่อนะเป็นหมอลำที่โชว์ถือว่ามาตรฐานดี
ค่ะ ฤดูกาลที่แล้วอะไรนะผาแดงนางไอ่เหรอที่ที่ที่เออ
อ่าพาแดงนางไอที่มาเกือบจบฤดูกาลแล้วเนาะก็ถือว่า
ใช่ใช่ที่ถูกพูดถึงอ่ะ
ถือว่าขนลุกแบบ
อือฮึ
ดูแล้วขนลุกมากๆเพราะว่าเขาทำออกมาได้ดีเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆแล้วมาดูคือรูปแบบเวทีของฤดูกาลนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ อือฮึเราเห็นมาเกือบทุกคณะแล้วนะช่วงนี้เหลือเสียงวิหกนี่แหละที่
อืม อืม จริงเหลือเสียงวิหก
ที่เรายังรอคอยอยู่ว่าเสียงวิหกจะออกมาในรูปรูปแบบไหนในลักษณะไหนค่ะอืม
ครับ อืมเป็นยังไง
นี่แหละพูดแล้วชื่นใจชา
เนาะ
เออพูดแล้วชื่นใจค่ะเพราะว่าเราเราเห็นเราเห็นในแบบตรงเนี้ยเรารู้สึกว่านี่แหละมันเป็นการเปิดเปิดหลายๆอย่างเปิดใจด้วยเปิดอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างให้เกี่ยวกับตัวศิลปินแล้วก็ตัวหัวหน้าวงเกี่ยวกับเสียงวิหกนี่แหละ
ครับ ครับผม
เรารู้สึกชื่นใจไปกับวงไปกับเสียงวิหกด้วยไปกับน้องๆด้วยอืม
อ่า ครับอ่าแล้วก็คือให้กำลังใจเนาะหมอลำเสียงวิหกนะครับที่จะเปิดฤดูกาลในวันที่
ค่ะ
สิบสี่ตุลาคมนี้นะครับก็ขอให้อ่าเขาเรียกอะไรนะ
สิบสี่ค่ะ ค่ะ ปังๆแล้วกันทำ
ปังๆนะครับอ่า
ไม่มีอะไรผิดพลาดในทำการในทำการแสดงซ้อมมายังไงขอให้ได้เป๊ะแบบนั้น
อืมแล้วก็ขอให้
ขอให้ผิดพลาดน้อยที่สุดอ่ะ
อ่าขอให้การแสดงราบรื่นไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจเยอะๆแล้วก็ขอให้
ค่ะ
โชคๆมันๆทุกๆคนเลยครับแล้วก็ขอให้ฤดูกาลนี้นะครับเสียงวิหกปังๆงานเข้ามาเยอะๆนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
อ่า
เพราะเราติดตามเสียงวิหกอยู่เนาะอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ